สบายดีป้าลุง เอฟ ซี ทุกทุกท่านยินดีต้อนรับค่ะสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ย จ้ะ จ้าลูก ยืดยืดยืดเบิ่งแม่สิเอาผักไปใส่ขัวไข่ให้เจ้านี่เบิ่ง ยืนกันเนาะยืนกันเออเออยืนกันยืนกัน ยืนเด้อยืนเด้อ ยืนเด้อ เบิ่งใหม่นะที่ทางตีนกัน ยืนเด้อแม่เอาผักบัวกันเด้อ ผักบัวไปใส่กันเด้อ เออ ลกลกดูผักนะลกดู ลกดูผักอ่ะ อืม แม่เอาผักบัวกันเด้อ อีตบยุงอ่ะ ตบยุงอ่ะ อาเก่งจังเลย อาเก่งจังเลยลูกสาวแม่จ่อยนี่อาเก่งจังเลย ไปว่าไปนาไปนาตู้ปะ ไปกินลาบปลาปะ กินลาบปลาปะ ไปปะ บึ้นบึ้นเนาะไปเนาะมื้อนี้เนาะ เออเฮาขี่รถบึ้นบึ้นเฮาไปเนาะมื้อนี้เนาะ เออ จะคุมอยู่เฮือนเนาะเดี๋ยวเฮาขี่บึ้นไปหน้าเนาะมื้อนี้เนาะ บึ้นบึ้นไปหาตู้เนาะ ผักบัวพี่น้องไอ้เนาะ เออนี่ผักบัวลูกนี่ ผักบัว เออจะเอาไปใส่ ใส่ขวไข่ให้วาสนา กินบ่ขวไข่ ฮะ เขากูกูไข่อีตูน้อยก็มี ใช่ประกาศเลยลูก ผักกาดได้ลูกผักกาดเด้อ กินข้าวหลาบปลาอันตู้ดู ใช่ประกาศเลย นี่ผักหอมเลย นี่ผักหอม เห็นบ่ผักหอม นี่ ผักหอม ผักหอมธรรมชาติพี่น้องเอ้ยใส่ขี้งัว เออผักบัวลูกอะ ผักบัวไปใส่คั่วไข่ ลมเยอะเป็นหวัดนะ <laughs> ไปพาเห็นยัง ไปพาเห็นยัง อันนี้ก็ผักกาดพี่น้องอันนี้กันเนาะ กำลังสิกินได้แล้ว เฮ้อ ออกบ่ ออกก็ออกเลย ใส่ว่าผักบุ้ง ห้องผ้าบ่ ผ้าผ้าผ้าบ่ อันยังด้วย อันไหน โอ้ตัวเฮ็ดเฮียเฮ้ยเนาะ ตัวเฮ็ดเฮียให้หมูเจ็บ เบิ่งมันทาง <laughs> จ้ะ จ้ะกินบ่ข้าวผัดผักบงให้กินบ่ผัดผักบงให้กินดิกินบ่ อะ กินบ่ลูก ลูกกกบวงพอบุญใหญ่ละปีปีนี้สิได้ปิดหมากม่วงอยู่บ่ ปีนี้ ปีนี้สิได้ปิดหมากม่วงอยู่บ่ <laughs> อ่ะย่างออกมาลูก ย่างมา มึงไงผักบัวแม่นะ มีแต่ไก่ชะ ไปใกล้แล้วลูก อยู่ในนี้อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ มันยังกินใบมะม่วงพอเจ้านะ ลูกกำล่อมอยู่ อยู่เรื่องชงกันกว่าเห็น เห็นบ่ผักกาดแม่เห็นบ่ เห็นบ่ผักกาด ปลูกเต้ตะกี้พุ่นน่ะพี่น้องเนาะ ลกหญ้าให้มันก่อนนี่ลกหญ้า อัพ ผักกะเพราตัวนี้ ผัก อืม เอา ไปลูกไปไปหาผ้าไป หนูพาสิหดผักจักดอกอัน อย่าโลกกพริกแม่เลย อ้ากระปูบางแน่มันมาลุดกระปูกระปูอยู่นะ งูกระปูกระปูกระปงอยู่
เออฉีดน้ำให้เพิ่นก็เริ่ม
อืม นี่ก็ผักแป้นนี่ก็พี่น้องนะ ผักแป้นกินกับอัน ผัดไทยอย่างนะ ไปไปไปออกไป เบอร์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  อย่าลกผักกาดแม่เด้อ ไปหน้าไปลาบปลาน้ำพุตู้กันเด้อจังลกผักกาดเด้อ
แม่ มาไม่ได้นะ
อันไหนลูกอันไหน ฮะ อันไหนผักกาดเด้นี่ผักกาดนี่ผักกาดนี่ เออแม่นละ
มัน
เออผักกาดแล้วนี่นะ เออแม่นผักกะเพรานี่ผักกะเพรานี่ผักกะเพรานี่ใช้พันหมูนี่ เออผักเทียมนะผักเทียมนะ จือเด้อจือเด้อใหญ่มาเด้อ
โอ้ยติ มานะ
เฮ้ยไปจะออกไป โอ้ออกกำลังกายออกกำลังกายตอนเช้าลูกอึบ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 ออกกำลังกายหนึ่งสองสามอึบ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  เออออกกำลังกายว่ะนะอึบอึบโอ้ยมึงเนี่ยเสือมันสิรุดบ้าเลยนะ ข้างนะ ออกกำลังกายกะ เอาออกกำลังกายออกกำลังกายอึบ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 โอ้ยอย่าพักไม่จ่อยอย่าพักไม่จ่อยนะ ไปเลยไปเลย อย่าโคตรพักบ่นะ บ่ดินน้ำเด้อ เฮ้ได้อยากอยากอยากวิ่งเดือนด้วย อึบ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  มันยังก็กัดไปม่วงพ่อบุญลูกลุ่มอยู่ อืม บ่ดินลงน้ำนะ มันยังมันยังมันยังเศร้าอยู่สิไปดินน้ำ หดหดเดี๋ยวเด้อกกอันเฮาปลูกใหม่นะ กกสาคูนะ นะเออพาหดอยู่นะ ไปไปออกไป ไปออกไป อีหล่ามาให้แมงผีเสื้อบ่ เธอได้แมงขเบื่อฮะ น้ำตีลูกฮะไหน นี่ลูกเอามาให้แมงนี่กินบ่ ให้มันกินนะแม่ละมือน่ะ ให้มันนะแม่ลูก ให้มัน ใบตองนะใบตองจ้านะอย่าจับอย่าจับอย่าจับลูกอย่าจับ โอ้ยบอกว่าอย่าจับ อย่าจับมันกลัวลูกนะ วางไว้วางไว้ อืม จับบินมัดแล้วจับหลอกใคร มาลูกมาปล่อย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  ปล่อยมันไป บ่จับมัน ให้สิจับมันไว้เห็นไปธรรมชาติมัน อุ้ยนักก้นแห่นี่บ่ได้ใส่เพิดเพิดกะ อย่าจับมันลูกอย่าจับมัน ฮะมันบ่ไป
ไป
มันบ่ไปมันกะ บ่จับบ่จับเต่านะแม่บ่ได้จูไผมื้อนี่
เก้า
เออ
มาแล้ว
ขี้มูกย่อยอีกแล้ววาสนาอากาศเย็นพี่น้องเลยเนาะ ไปเขาในไป ได้เปลี่ยนชงปะ เปลี่ยนชงปะ
เก้าเก้าไป
เต่าของไผเต่าของเฮานี่แล้ว เต่าของเฮานี่แหล้วลูก
มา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 ดูดิ
เออบึ้นบึ้นอยู่นี่แหละ พี่มาย่างมาทางพี่ ย่างมาพี่เออ อย่าให้จับจับขี้พูดนะ ขี้พูดนะอย่าจับลูกอย่าอย่าจับ เออ พูดไปเอากุญแจแล้วป้าน้ำพ่อตัวพู เอากุญแจน้ำพ่อพูดมาเปิดนะ ไป เฮียงนะ เสียอาบน้ำบ่นะ บ่ เบิ่งเปิดน้ำสัก เอาเตะไปหนึ่งไปเตะไป เตะไป ตุยตุยตุย เตะบอลมาเลยนะ ตุย เธอหน่อยอาบน้ำได้ลูกแม่เปิดให้เลย บอกออกไปบอกออกไปนอกนะแม่บอกเก็บได้ยังออกไปข้างนอกนะ ห่านไปเลยฮะ ที่พ่อลูกบอลเห็นไม่แขนตกฮะ หอยแม่นะแม่ไม่แขนนะหอยไปเกิน จ้ามาวันนี้ไปเอาไปล่างอยู่ห้องน้ำไป เออมันเปื้อนนะไปเอาไปล่างไปลูกไป ไป เออไป เอาไปล่างเนาะ เออเออตัวหักถิ่มน้องขี้ดินเนาะ ไปเคาะขี้ดินออกแม่พี่น้อง จะกวมขึ้นมาหน่อยนี่ ปัดนอกปัดนอกโด ไปเฮายังสิไปอาบน้ำอยู่ไปเฮาไปล่างเอาไป โอ้ ใช่เลขศูนย์นะลูก นั่นเข้าไปใต้รถพ่อบุญแล้วบัดนี้ ได้เชียว นี่นี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว อืม จะเห็ดให้มันเข้าไปกว่านะ ฮานเข้าไปท้องรถเลย ใช่น่ะ ย่างไปใช่อีกกันนั่น ไปไปอาบน้ำนั่น หมุนไปเชียงนะ พี่สินั่งตากแดดอยู่นี่ลูก บอกกันสิ เออเออเอานั่ง โอ้ย บ่อาบจะเคือแล้วน้ำอ่ะเนาะ เอา เออน้องแตนน้อย น้องแตนที่มุกรอ มานั่งมานั่งมาชังไม่แต่สิไปอาบน้ำมาแล้วสิบมานั่งมานั่ง ลูกนะมานั่งอยู่โฮมนี่ฉันอยากนั่งนะ ไปลูกไปแม่เปิดน้ำอะไรเปิดน้ำอะไร ไปรีบอาบรีบขึ้นไปหนาวไป มึงไงหน่อยๆขมุนข้าว มามาแม่แม่จิถอดเกิบให้นี่มา มาจิถอดเกิบถอดนั่นให้นี่ เฮ้ย ฮะทิ่มเข้าไปอีกเลย ไปอาบน้ำไปโอเคฉันน้องพี่น้องป้าจ่อยก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเข้ามารับชมวาสนาเด้อป้าลุง คลิปนี้ก็พาวาสนาไปอาบน้ำก่อนไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี จ้าจ้า ขี้มูกลอยเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ อากาศเปลี่ยนนะเป็นโนด